เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 ศูนย์นโยบายโลกมุสลิม คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ได้ร่วมกันจัดการประชุมวิชาการโลกมุสลิม ประจำปี 2566 ขึ้น ในเรื่องฉากทัศน์ตะวันออกกลาง การแบ่งขั้วทางภูมิรัฐศาสตร์ และภูมิเศรษฐศาสตร์ ในบริบทสังคมแห่งข้อมูลข่าวสาร ณ ห้องแกรนด์มิรอช 1 ชั้น 3 โรงแรมอัลมิรอช รามคำแหงซอย 5 กรุงเทพมหานคร โดยมีคณะเอกอัครราชทูตจากภูมิภาคตะวันออกกลาง ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน นิสิตนักศึกษา และผู้สนใจร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ศูนย์นโยบายโลกมุสลิมเราก็ได้ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านให้ความสนใจมากและกำลังมาแรงมากในปีนี้นะคะ ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งมันมีเบื้องหลังเบื้องลึกทั้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะคะ แล้วก็ภูมิเศรษฐศาสตร์ ทางศูนย์ก็อยากจะเพิ่มเติมความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นวิทยากรที่เราเชิญมาในวันนี้ก็จะคือเกี่ยวข้องกับทั้งทางด้านรัฐศาสตร์ ซึ่งเป็นเวทีในช่วงเช้า และในช่วงบ่ายก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐศาสตร์ แล้วเราก็จะ wrap up ปิดท้ายด้วยการพูดถึงฉากทัศน์ในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยสิ่งที่เพิ่มเติมจากในอดีตที่เราก็ทราบกันดีว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางมาต่อเนื่อง แต่ว่าภายใต้สังคมข้อมูลข่าวสารเนี่ยค่ะ มันจะทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มันอาจจะโอ้ทุกอย่างรวดเร็ว หรือว่ารุนแรงอะไรมากขึ้นหรือเปล่า ก็คือทำให้เกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้นนะคะ
งานประชุมวิชาการนโยบายโลกมุสลิมวันนี้เป็นงานที่จัดขึ้นหลังจากที่เราหยุดไป 3 ปี แฟนคลับของ CMP Conference ยังมีอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ดีใจครับ หัวข้อที่เราทำเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะตรงกับช่วงเวลาบุคคลที่เข้าร่วมมาหลากหลายมากนะทั้งทางด้านการทูตนักวิชาการข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจเข้ามาเต็มมากครับ
ศูนย์นโยบายโลกมุสลิมตระหนักว่าบริบทแวดล้อมทั่วโลกของทศวรรษที่ 20 เข้าสู่การเป็นสังคมสารสนเทศแห่งข้อมูลข่าวสาร โดยการนำสู่การเปลี่ยนแปลงและก่อให้เกิดผลกระทบในทุกมิติ โดยเฉพาะด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง จนเกิดปรากฏการณ์ของการแบ่งขั้วทางภูมิรัฐศาสตร์ และภูมิเศรษฐศาสตร์ ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งหรือความร่วมมือในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางด้วย
ในบริบทแวดล้อมของทศวรรษที่ 2020 ที่ทั่วโลกเข้าสู่การเป็นสังคมสารสนเทศอย่างแพร่หลายนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมซึ่งมีสื่อหรือเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นตัวแปรสำคัญและก่อให้เกิดผลกระทบทางสังคม เมื่อพิจารณาทางด้านเศรษฐกิจสังคมสารสนเทศอาจจะมีส่วนช่วยให้ระบอบทุนนิยมแบบบริษัทขยายวงกว้างขึ้นในขณะที่การกระจายความคิดทางการเมืองมีรูปแบบเป็นเสรีนิยมมากขึ้นหรือมีความเป็นอิสลามการเมืองมากขึ้น ก็ทำได้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณภายใต้สังคมสารสนเทศจึงเป็นก้าวสำคัญที่จะกระตุ้นความสนใจในองค์ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางอันจะนำไปสู่ความเข้าใจในภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์ของโลกมุสลิมภายใต้บริบทสังคมแห่งข้อมูลข่าวสารอย่างถ่องแท้มากขึ้น โดยจะรวบรวมและนำเสนอองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานรัฐเอกชนอันจะส่งผลให้ประเทศไทยสามารถวางท่าทีและนโยบายต่อโลกมุสลิมได้อย่างถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกกลุ่มต่อไป
ประเด็นของความขัดแย้งที่เกิดจากการแบ่งขั้วทางภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์เนี่ย ระดับโลกเราจะเห็นว่าความขัดแย้งเนี่ยมันจริงๆมันอาจจะเห็นในแสดงออกทั้งในรูปของการโจมตีการสงครามทางกายภาพนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสงครามที่เราเรียกว่าการโจมตีไซเบอร์นะคะ cyber attack cyber warfare เนี่ยมันก็จะปรากฏเห็นมากขึ้นเรื่อยๆในแง่ของการโจมตีระบบสารสนเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจารกรรมการสอดแนมการก่อวินาศกรรมการโฆษณาชวนเชื่อนะขณะเดียวกันความขัดแย้งแล้วก็เรื่องของการแบ่งขั้วเนี่ยเราก็สัมผัสได้ในฐานะที่เป็นประชาชนทั่วๆไปเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มนะคะในยุคปัจจุบันถ้าในเชิงนิเทศศาสตร์เนี่ยเราจะมองว่าอาจจะไม่ใช่ information society เราจะไม่เรียกแล้วเราจะเรียกว่า platform society นะคะเพราะว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเราใช้อย่างทุกๆวันเนี่ยทุกคนมีมือถือแล้วก็จะใช้เวลา มีปฏิสัมพันธ์กับแพลตฟอร์มต่างๆที่อยู่บนมือถือเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆความสำคัญของดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยมันกำหนดวิถีชีวิตนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการเมืองอะไรต่างๆของเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
ภูมิทัศน์ ทางรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลาง อันแรกเลยท่านคงนึกออกว่าเมื่อเรานึกถึงตะวันออกกลางเนี่ย ลุกย้อนไปศตวรรษที่ 13 11 12 13 ก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างครูเสด เป็นการต่อสู้ระหว่างอิสลามเป็นการต่อสู้ระหว่างคริสเตียน พัฒนาการเหล่านี้มันก็มีมาต่อเนื่องนะครับ ถัดมาก็ มีเรื่องหนึ่งที่น่าจะสำคัญอย่างยิ่งก็คือท่านคงจะนึกภาพออกว่าในตะวันออกกลางเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญสำคัญของโลก เปอร์เซีย อียิปต์ ออตโตมัน แล้วก็ไม่ต้องรวมถึงโรมันที่เข้ามาครอบครองดินแดนตรงนั้นในช่วงหนึ่ง เป็นแหล่งกำเนิดสำคัญของศาสนาสำคัญของโลก ที่มักจะเรียกกันว่า Brothers of the Books คือจูดายคริสเตียนและอิสลาม สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่ในตะวันออกกลาง แม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ ความรู้สึกคลางแคลงใจกัน นะฮะบางคนก็extreme ไปมาก บางคนก็แบบรับได้นะฮะเหมือนกับเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปรากฏอยู่ ใน political landscape ในตะวันออกกลาง
ดังนั้นการจัดประชุมวิชาการโลกมุสลิมในครั้งนี้ จึงมีความมุ่งหมายสำคัญในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สถานการณ์ การประมวลผลการสร้างองค์ความรู้ การสนับสนุนการพัฒนาเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคตะวันออกกลางค่ะ
ในการประชุมวิชาการวันนี้นะครับก็รู้สึกว่า ทางผู้ฟังมีความสนใจมากนะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยด้าน Middle East เนี่ยก็มีความทันสมัยนะครับก็รู้สึกเป็นประโยชน์นะครับก็หวังว่าจะได้จัดกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปนะครับรวมทั้งก็เป็นประโยชน์ที่จะได้แลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็น track ของทางรัฐบาล แล้วก็ track ของทางภาคการศึกษาแล้วก็เอกชนด้วยครับทางกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับมีอะไรที่เราจะช่วยมาแบ่งปัน ช่วยมาแชร์ความรู้ ช่วยให้มุมมองในฐานะภาครัฐ เราจะได้สามารถก้าวเดิน แล้วก็มีagenda ผลประโยชน์ที่สอดคล้องกัน แล้วก็เห็นผลประโยชน์แห่งชาติไปด้วยกันครับ
วันนี้นะฮะก็ได้มีโอกาสมาร่วมนะฮะงานเสวนาประจำปีนะครับของศูนย์นโยบายโลกมุสลิมนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าทางผู้จัดเนี่ยได้ทำขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับอย่างมากต่อการสร้างการรับรู้และก็ความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับทั้งในแง่ของรัฐศาสตร์นะแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐศาสตร์นะที่มันไปสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของโลกการแข่งขันของมหาอำนาจต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะได้ร่วมกันพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับความเป็นไปของโลกแล้วก็โอกาสของประเทศไทยความเสี่ยงของประเทศไทยกิจกรรมนะฮะแบบนี้เนี่ยต้องต่อยอดสร้างนะให้เกิด องค์ความรู้ที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงมันสร้างให้เกิดการตื่นตัวนะครับอย่างมากใน ทุกแวดวงนะสังเกตเห็นจากคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยนะก็จะมาจากหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนนะทั้งรัฐทั้งเอกชนภาคประชาสังคมอะไรต่างๆนะครับได้มีโอกาสที่จะมาประเมินนะครับทิศทางของตะวันออกกลางนะทิศทางของโลกทิศทางของประเทศไทยร่วมกัน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ได้มาร่วมงานทางด้านวิชาการของศูนย์นโยบายโลกมุสลิมที่จัดขึ้นที่โรงแรมบิลอสนะครับก็ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์อะไรมากมายจากวิทยากรที่ทางศูนย์นโยบายโลกมุสลิมเนี่ยได้เชิญมา สิ่งที่ผมได้รับนะครับตั้งแต่ตอนเช้าก็คือเราได้รับความรู้จาก Keynote Speaker นะครับก็ให้ความรู้ว่า ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับผู้บริหารประเทศไทยเราหรือคณะรัฐบาลก็พยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติไทยนะครับเป็นสำคัญท่ามกลางความขัดแย้งแล้วก็ในช่วงต่อๆมาก็ได้รับรู้ว่าในบริบทของข่าวสารเนี่ยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นโลกของสังคมเรียกว่า platform society นะครับทุกคนก็อยู่กับมือถือแล้วก็มีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายแล้วก็มี ข่าวสารนะครับเข้าหูเข้าตาเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ในตอนช่วงบ่ายก็ทำให้ได้รู้ว่า ข่าวสารเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งจริงแล้วก็ทั้งเท็จนะครับแล้วก็ ข่าวสารที่ทั้งจริงทั้งเท็จเนี่ยก็คือการ propaganda หรือว่าการโฆษณาชวนเชื่อนะครับเพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ทางการเมืองวัตถุประสงค์ทางด้านเศรษฐกิจซึ่งมีผลต่อมนุษย์ทั้งหมดแล้วก็โลกมุสลิมโดยเฉพาะในตะวันออกกลางซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญก็ต้องขอบคุณทางศูนย์นโยบายโลกมุสลิมครับที่ได้จัดการเสวนาทางวิชาการดีๆแบบนี้ครับขอให้มีต่อไปในอนาคตครับ
ผมต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่ก็มาช่วยกันสนับสนุนงานนี้ในช่วงเวลาที่ สั้นๆที่หลังจากคุยกันเสนอ proposal ให้ดูกัน เริ่มแต่กสทช.นะครับที่ท่านได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับ ตามด้วยสภาวิจัยแห่งชาติคือวช.กับสำนักงานแต่เดิมชื่อเดิมคือสำนักงานสนับสนุนการวิจัยคือสกสว สสม.นะครับเป็นเจ้าภาพหลักเพราะว่าสสม.เป็นมีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้เกิดศูนย์นี้ขึ้นที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬานะครับถัดไปก็เป็น iBank ซึ่งเป็นผู้ให้สนับสนุนการประชุมนี้มาแทบจะทุกปีนะครับและท้ายสุดก็เป็นบริษัทฮีโน่นะครับบริษัทรถยนต์ต้องขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณ ทุกคนทุกองค์กรที่มาร่วมสนับสนุนนะรวมสื่อด้วยนะครับขอบคุณครับ
ศูนย์นโยบายโลกมุสลิมค่ะก็ได้มีการผลักดันเกี่ยวกับงานวิชาการมาโดยตลอดนะคะเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นแทบจะเป็นศูนย์เดียวในประเทศไทยเลยนะคะที่ทำการวิจัยเชิงลึกเรามีงานวิจัยออกมาทั้งได้การสนับสนุนจากทางด้านสกว สกสว ทั้งวชนะคะทำด้วยมาเป็นตอนนี้คือโครงการวิจัยที่ 8 แล้วนะคะล่าสุดนี้เราก็ทำเรื่องทะเลแดงโดยเฉพาะเพราะนั้นเราก็ถือว่าเราจะเป็นเหมือนกับเสาหลักทางด้านวิชาการเกี่ยวกับโลกมุสลิมโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐศาสตร์
จะเห็นได้ว่ากิจกรรมของการประชุมวิชาการในครั้งนี้ ได้จัดให้มีเวทีการประชุม การแสดงปาฐกถาพิเศษ การอภิปรายโดยผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ โดยทุกฝ่ายที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นั้น ได้รับข้อมูลความรู้ ข้อคิดเห็น ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในงานที่รับผิดชอบ และต่อการพัฒนานโยบายที่เหมาะสม อันจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไปค่ะ